ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อม ขอรับพุทธบารมีจากพระองค์ท่าน แสดงธรรมข้อต่อไป ข้อที่ สี่สิบหก ทรัพย์สินสมบัติลาภยศทั้งหลาย เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องเวียนตายเวียนเกิดในวัฏสงสารนี้ การปล่อยวางจากสิ่งทั้งหลายนี้ เป็นทางแห่งการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรานั้นยังมีความลุ่มหลง อยู่ในทรัพย์สิน ลาภยศสมบัติทั้งหลาย เป็นเหตุ ที่ทำให้เรานั้นต้องเวียนตายเวียนเกิด ไม่จบไม่สิ้น เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น หากว่าเรานั้นยังมีการลุ่มหลงอยู่ เราย่อม ต้องดิ้นรน ขวนขวาย ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา บางคน ก็ทำผิดศีล บางคนก็ละเมิดเบียดเบียนต่อผู้อื่น เพื่อให้ได้ทรัพย์สินลาภยศทั้งหลายเหล่านั้นมาครอบครอง เมื่อได้ ยศนั้นมาครอบครองแล้ว ก็อาจหลงไหลในยศนั้น และสร้างกรรมเพิ่ม เพื่อให้ได้ทรัพย์สินมาครอบครองอีก บุคคลทั้งหลาย ที่ยังมีความพึงพอใจ ในลาภยศสมบัติทั้งหลายเหล่านี้ จึงมีโอกาส ที่จะสร้างกรรม เพื่อให้ได้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มา จึงทำให้ต้องเวียนตายเวียนเกิด ไม่จบไม่สิ้นในวัฏสงสารนี้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย แท้ที่จริงแล้ว ลาภยศ ทรัพย์สิน เข้าของ สิ่งของทั้งหลายเหล่านี้ ก็เป็นสิ่งที่หลอกล่อเรา ให้ปรารถนาจะได้ จะมี ให้เรานั้นดิ้นรนขวนขวาย เพื่อให้ได้มันมาอย่างนั้นอย่างนี้ หากเรารู้ไม่ทัน ก็ยอมทำทุกอย่าง ถึงแม้ว่าจะแลกด้วยชีวิตของตน หรือชีวิตของผู้อื่น บุคคลเหล่านี้เป็นคนที่ยังหลงไหลในทรัพย์สินลาภยศสมบัติเหล่านั้น แต่หากว่าเราไม่มีความลุ่มหลงในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แล้ว ย่อมแน่นอนว่า เราจะเห็นมันเป็นแต่เพียงกองไฟ เป็นแต่เพียงกองทุกข์ ยิ่งเรานั้นได้รับมามากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเหมือนถูกกองไฟนั้นเผามากเท่านั้น เพราะแท้ที่จริงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน ลาภยศสรรเสริญ จะเป็นสิ่งใดก็ตาม สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มีแต่จะนำทุกข์มาให้ อย่างสมมติว่า ถ้าเรามีเงินสักก้อนหนึ่ง และเราก็กำลังคิดว่า กลัวว่าใครเขาจะมาหยิบยืม เขาจะมาเอาไปแล้วไม่คืน กลัวว่าจะหาย และกังวลคิดว่า คนนั้นเขามาลักเรา เพราะต้องการเงินหรือเปล่า ลูกสะใภ้ลูกเขย เขาหวังที่จะเอาสมบัติจากเราหรือเปล่า คอยพะวงกลัวไปต่างๆนานา สิ่งทั้งหลายเหล่านี้จึงสร้างเหตุให้ลูกสะใภ้ลูกเขย ให้คนรอบข้างที่เขาเข้ามาใกล้ชิดเรานั้น เสียใจบ้าง เกิดปัญหาบ้าง เพราะแท้ที่จริงแล้ว อาจมีทั้งคนที่จริงใจและไม่จริงใจ แต่ความพะวงความคิดของเราเหล่านั้นทำให้ต่างคนต้องเกิดความแบ่งแยก ต่างคนต้องเกิดความร้าวฉานในใจ ในที่สุดก็มีแต่นำความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้อยู่ตลอดเวลา แต่ท้ายที่สุดเราก็จะต้องตายไป และทิ้งสมบัติเข้าของเหล่านั้นเอาไว้ อย่างได้มาด้วยตำแหน่งลาภยศสรรเสริญก็ดี มีใครที่เขามาคุยกับเราดี เราก็จะคิดว่าเขาไม่จริงใจหรอก คงหวังยศของเรามากกว่า หากมีใครที่มาขอความช่วยเหลือ แล้วเราไม่ช่วยก็จะเป็นทุกข์ หากช่วยมากเกินไป วันไหนวันไหนก็ช่วยแต่ผู้อื่น ก็ทำให้เราเป็นทุกข์ ลาภยศ สมบัติทั้งหลายเหล่านั้น จึงเป็นเสมือนกองไฟที่เผาเราอยู่ในทุกวัน บุคคลที่ไม่ลุ่มหลงในกองไฟนี้แล้ว ย่อมอยู่อย่างสงบเย็น แม้ว่าจะอยู่ ในกระท่อมมุงด้วยใบหญ้า อยู่อย่างสันโดษ อยู่โดดเดี่ยว เดียวดาย อยู่แต่เพียงผู้เดียว หรือจะอยู่ในครอบครัวเล็กๆ ก็จะมีความสุขและสงบยิ่งกว่า คนที่มีสมบัติทั้งหลายเหล่านี้ ลาภยศตำแหน่งทั้งหลายเหล่านั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย มีเยอะแยะมากมาย ที่มีสมบัติมาก แต่ครอบครัวไม่เป็นสุข มีเยอะแยะมากมาย ที่มีลาภยศมีตำแหน่งที่ใหญ่โต แต่ครอบครัวนั้นไม่เคยได้ความอบอุ่น และไม่เคยได้รับความเข้าใจซึ่งกันและกันเลย มีแต่ความทุกข์ที่โดนลาภยศตำแหน่งทรัพย์สินเหล่านั้นแผดเผาในทุกๆวัน ต่างก็ร้อนจิตร้อนใจ ไม่มีใครเห็นใจและเข้าใจกัน ฉันก็จะทำแบบที่ฉันจะทำ เธอก็จะทำแบบที่เธอจะทำ เป็นเช่นนั้น ตู้ชาวนาที่ทำนาอยู่กลางทุ่งยังไม่ได้เลย เมื่อตอนบ่าย เขาก็กินข้าวเป็นครอบครัว แม้เขานั้นจะต้องจับปลาในนามาทำกิน ไถนาเพื่อปลูกข้าวมากิน เขาไม่มีเงินมากเท่าไหร่ มีแต่เพียงพอใช้นิดๆหน่อยๆ พอไปหาหมอประทังชีวิตไปได้ในวันวันหนึ่ง ชีวิตของเขากลับมีความสุข แม้ควายที่ช่วยไถนาก็ยังสุขด้วย ลูกทั้งหลายเอ๋ย บุคคลที่มองเห็นชัดในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แล้ว ย่อมไม่เกิดความลุ่มหลงในทรัพย์สินลาภยศและสมบัติเหล่านั้น เมื่อเกิดความเบื่อหน่ายและไม่ลุ่มหลงกับสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แล้ว ย่อมไม่ปรารถนามัน เมื่อไม่ปรารถนามัน ย่อมไม่ดิ้นรนขวนขวาย เร่าร้อน ละเมิดศีล เบียดเบียนผู้อื่นให้ได้มันมา เมื่อไม่เกิดการกระทำชั่วทั้งหลายเหล่านี้แล้ว ความดีย่อมเกิดขึ้นในใจของลูก เมื่อความดีเกิดขึ้นในใจของลูกแล้ว ลูกนั้นย่อมเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์ได้ในที่สุด ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงหมั่นฝึกฝนตนให้เป็นคนฉลาด รู้จักพิจารณา ให้เห็นสิ่งที่ไม่ดีที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่หลอกตาเหล่านั้น ให้ลูกนั้นเป็นผู้ที่กระจ่างแจ้งในทุกอย่าง ลูกทั้งหลาย สิ่งทั้งหลายที่ผ่านเข้ามา ในทุกๆวัน ล้วนแล้วแต่มีสิ่งที่ไม่ดีซ่อนอยู่ในนั้น เพียงแต่ว่าเราจะมองเห็นในด้านที่ไม่ดีหรือเปล่า แม้แต่กายสังขารของเรานี้ ก็ยังมีทั้งแง่ที่ดีและไม่ดี หากเรามองเห็นแง่ที่ไม่ดีแล้ว เราก็จะไม่ปรารถนาที่จะได้มันอีก ไม่ปรารถนาที่จะครอบครองมันอีก ลูกทั้งหลายจงฝึกฝนตนให้ตนเป็นเหมือนกระจก ส่องเห็นสิ่งซ่อนเร้นในภายหลัง ทุกครั้ง แล้วลูกนั้นจะเป็นผู้รู้แจ้งสว่างแล้วในทุกอย่าง ไม่ปรารถนาลุ่มหลงหลงไหลในสิ่งใดอีก ต่อไป ข้อธรรมที่ สี่สิบเจ็ด เงาของมารคือความเชื่อนั้นติดตามเราอยู่เสมอทุกที่ทุกแห่งหน แต่หากว่าเราไม่สนใจมัน มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ เพราะมันเป็นเพียงแค่เงา ไม่มีตัวตน แต่ดวงจิตของเรานั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่ หากว่าเราเป็นผู้รู้อยู่ เห็นอยู่ นั้นย่อมมีพลังที่จะชนะมันจนได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรานั้นทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เงาแห่งความชั่ว เงาแห่งสิ่งไม่ดีทั้งหลายเหล่านั้น เขาย่อมติดตามเราตลอดเวลา พลอยแต่จะทำให้จิตของเรามัวหมองปนเปื้อนไปกับเขาอยู่เสมอ เปรียบเสมือนในที่แห่งหนึ่ง ที่เราเดินเข้าไป ก็จะมีแต่ฝุ่น มีแต่สิ่งสกปรกคอยจะเกาะเรานั้นให้เราสกปรกไปด้วย แต่บุคคลที่รู้ทันและเห็นในความไม่ดีนั้น เหมือนบุคคลที่เห็นฝุ่น เห็นสิ่งสกปรกว่าจะมาเกาะตน คอยปัดเป่า เช็ดถู หรือสะบัดสิ่งไม่ดีนั้นออกอยู่เสมอเสมอย่อมแน่นอนว่าบุคคลผู้นั้นย่อมขาวสะอาด และไม่โดนสิ่งสกปรก ฝุ่นทั้งหลายเหล่านั้นทำให้ตนต้องมัวหมองไป เหมือนดังจิตที่คอยตรวจเช็คจิตของตนเสมอว่า วันนี้มีเงาแห่งมาร มีสิ่งไม่ดีใดที่มาปนเปื้อนเราหรือเปล่า มี อะไรบ้างที่ทำให้เรานั้นมัวหมองเศร้าหมองสกปรกไปหรือเปล่า มันชำระจิตของตนอยู่ตลอดเวลา ตรวจดูจิตอยู่ตลอดเวลาว่าผิดปกติอะไรมั่ง บุคคลผู้นั้นย่อมมีดวงจิตที่ขาวสะอาดบริสุทธิ์ไม่มีสิ่งใดปนเปื้อน ลูกทั้งหลายเอ๋ย ความไม่ดีสิ่งไม่ดีทั้งหลายเหล่านั้น ก็เป็นแต่เพียงฝุ่น ที่มาทำให้เรามัวหมองสกปรก และทำให้เรานั้นต้องคอยเป็นทุกข์เพราะมัน แต่ดวงจิตของเรามีตัวตน คือมีดวงจิต ที่จะต้อง ขยับเขยื้อนหรือสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ตามใจเรา เราสามารถที่จะขจัดปัดเป่า หรือทำอะไรกับสิ่งเหล่านั้นก็ได้ เพราะว่าเรา มีพลังที่เหนือกว่ามัน แต่หากว่าเราไม่ยอมทำความสะอาดตนเอง ปล่อยให้ฝุ่นนั้นเกาะกิน และทำให้จิตของเรามัวหมอง จนล้างไม่ออก เราย่อมตกเป็นทาสของมัน และถูกมันครอบงำ เป็นนายคอยชี้สั่งให้เราไปดิ้นรนอยู่แต่ในจุดที่สกปรกเหล่านั้น ทำให้เราต้องอยู่ในจุดที่ต่ำลงไปในทุกวัน ลูกทั้งหลาย จงหมั่นดึงจิตของตนให้ขึ้นมาจากที่ที่ต่ำนั้นเถิด จงหมั่นเฝ้าดูจิตของตน อย่าปล่อยให้ตกเป็นทาสของสิ่งสกปรกทั้งหลายเหล่านั้นเลย อย่าปล่อยให้ตนนั้นต้องโดนฝุ่นสิ่งสกปรกทั้งหลายเหล่านั้นเกาะจน เปื้อน และเศร้าหมองตามสิ่งสกปรกนั้นไปเลย ดวงจิตของเรานั้น ควรจะขาวสะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ จงขจัดปัดเป่าในทุกๆวันเถิด แล้วจิตของลูกจะขาวสะอาดบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ต่อไปข้อธรรมที่ สี่สิบแปด การตัดสินใจออกบวชหาความพ้นทุกข์นั้น เราอาจไม่รู้ว่าข้างหน้าจะต้องเจอกับอะไร แต่หากว่าเราไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแท้จริงแล้ว ย่อมมีสะพานความพ้นทุกข์มารองรับ พร้อมทั้งมีแสงธรรมนำทางอยู่เสมอ จนกว่าเราจะไปถึง ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในขณะที่ลูกนั้นกำลังลังเลสงสัยว่า จะไปดีหรือเปล่า หรือจะอยู่ในทางโลก และไม่รู้ว่าหากก้าวต่อไป ก้าวเข้าไปในทางธรรม แสวงหาความพ้นทุกข์ จะต้องไปประสบพบเจอกับอะไรบ้าง สิ่งที่ลูกเจอทั้งหลายนั้น ลูกจะฟันฝ่ามันไปได้หรือเปล่า ในเส้นทางของการพ้นทุกข์นี้ ขอเพียงแค่ลูกนั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะมีสะพานแห่งธรรม สะพาน แห่งความพ้นทุกข์นั้นมารองรับ ปกปักรักษา คุ้มครองลูกในทุกย่างก้าว ขอเพียงแต่ลูกนั้นเป็นผู้ที่ ตัดสินใจ เดินไปสู่ทางแห่งความพ้นทุกข์แล้วอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคปัญหาอันใด หากจิตใจนั้นยังหนักแน่นแน่วแน่อยู่ ทุกอย่างย่อมผ่านพ้นไปได้เสมอ ลูกทั้งหลาย สะพานแห่งความพ้นทุกข์นั้น ทอดข้ามมาให้ลูกเสมอ แสงธรรมนั้นนำทางลูกตลอดเวลา ไม่มีใคร ที่จะทอดทิ้งให้ลูก ต้องมืดมนมัวหมองอยู่แต่เพียงผู้เดียว เพียงแต่ สรรพสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ล้วนแล้วแต่มีสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในนั้น การเผชิญกับข้อกรรมต่างๆ เป็นหนทางแห่งการมาเพื่อ พ้นทุกข์ ลูกทั้งหลาย ทุกๆคน ที่จะต้องไปสู่ทางพ้นทุกข์นั้น ย่อมต้องเผชิญในเส้นทางเส้นนี้ แต่ เมื่อเรานั้นตั้งใจจริงแล้ว ทุกอย่างย่อมผ่านพ้นไป จงเดินตามมาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเถิด อย่ามัวแต่กังวลระแวงสิ่งต่างๆเลย สิ่งทั้งหลายได้วางและจัดเตรียมเอาไว้หมดแล้ว ทุกคนที่พ้นทุกข์แล้ว ดวงจิตทั้งหลายที่พ้นทุกข์จะส่งกำลัง มาหนุนนำและช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เพียงแต่ ทุกอย่างลูกนั้นต้องทำเอง สอบเอง ต้องเดินมาเอง เผชิญผ่านพ้นด้วยตนเอง ลูกทั้งหลาย แม้ผู้เป็นบิดามารดา จะรักผู้ที่เป็นบุตรมากขนาดไหน แต่ก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ นอกจากต้องคอยสอนการบ้านให้เขาบ้าง ส่งไปโรงเรียนบ้าง แต่เมื่อเข้าห้องสอบแล้ว ผู้เป็นบุตรก็ต้องสอบเอง เมื่อเข้าห้องเรียนแล้ว ผู้เป็นบุตรก็ต้องเรียนเอง แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ดี ย่อมมีผู้ที่เป็นบิดามารดานั้น ค้ำหนุนอยู่เสมอ บุคคลที่เลือกเดินไปในทาง ของการแสวงหาทางพ้นทุกข์นั้นก็เป็นเช่นนั้น ถึงว่าเราจะมองไม่เห็น ไม่รู้ว่ามีใคร ช่วยเหลือเราอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะต้องเจอกับอะไร ผ่านอะไรไปบ้าง แต่ด้วย ความตั้งใจของลูกนั้น ย่อมมีพลังแห่งธรรม พลังแห่งความพ้นทุกข์ มีแสงธรรมนำทาง และช่วยเหลือลูกอยู่ตลอดเวลา จงตั้งใจเดินมาเถิด แล้วลูกจะมาถึงในสักวัน สาธุ